เรื่องราวของเกวิลวินส์นักธุรกิจชาวอังกฤษที่ต้องกลายมาเป็นสายลับในการสืบหาข่าวกรองที่ช่วยป้องกันสงครามนิวเคลียร์ที่อาจเกิดขึ้นก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับพวกเรา PUG Studio และในวันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Courier หนังปี สองพันยี่สิบ และเรื่องราวจะเป็นยังไงเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ การแข่งขันอาวุธนิวเคลียร์ส่งผลมากขึ้นเมื่อครุสชอฟประธานาธิบดีสหภาพโซเวียตและทหารอเมริกันขู่กันไปขู่กันมาหลายคนก็วิตกกังวลว่าโลกอาจถูกทำลายล้างได้ทุกเมื่อต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ วันที่ สิบสอง สิงหาคม ณ กรุงมอสโก ครุสชอฟได้แถลงนโยบายของเขาในสภาเรื่องการทหารที่สหรัฐทำได้แค่ขู่พวกเขาเท่านั้นและยืนยันนโยบายที่จะเป็นศัตรูกับอเมริกาซึ่งทุกคนนั้นก็ต่างลุกขึ้นปรบมือให้เขาแต่โอเล็ก เพนคอฟสกี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหภาพโซเวียตและบางคนดูเหมือนจะไม่คิดแบบนั้นเขานั่งดูแบบร่างอาวุธนิวเคลียร์ในห้องทำงานก่อนเดินทางกลับบ้านโดยรถไฟใต้ดินต่อมาเพนคอฟสกี้ได้ดักรอชายสองคนที่เขาเจอที่หน้าสถานีรถไฟเพนคอฟสกี้นั้นจึงยัดซองสีน้ำตาลให้เขาและบอกว่าให้นำไปสถานทูตอเมริกาและเขาก็เดินจากไปจากนั้นสี่เดือนต่อมาสำนักงานใหญ่ เอ็ม ไอ ซิก สาขาลอนดอนเอมิลี่โดโนวาน ซี ไอ เอ ได้มาที่สำนักงานเธอได้นำข้อมูลของเพนคอฟสกี้มาให้และบอกว่าเขาต้องการช่วยให้ข้อมูลของทางสหภาพโซเวียตเพื่อลดการเกิดสงครามโดโนวานอธิบายว่าโอเล็กทำอะไรด้านหน้าเขาทำงานวิจัยแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นหน่วยสายลับของสหภาพโซเวียตซึ่งพวกเขานั้นต้องหาคนที่สามารถติดต่อกับเพนคอฟสกี้ได้โดยไม่มีใครสงสัยและหนังก็ตัดภาพมาที่สโมสรกอล์ฟเกวิลวินส์ที่เป็นพนักงานขายและเขาก็คุยธุรกิจกับลูกค้าอยู่หลังจบงานวินส์ก็กลับมาบ้านแอนดิวลูกชายของเขาและเชล่าภรรยาของเขาก็กำลังสอนการบ้านให้ลูกวินส์เข้ามาในบ้านและถามว่าเป็นยังไงบ้างเชล่าก็บอกว่าลูกชายของเธอเอาการบ้านมาให้เธอช่วยตลอดเลยแต่ทว่าในตอนนั้นเองก็มีเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นเชล่าก็ไปรับสายซึ่งปลายสายก็ขอสายวินส์เมื่อวินรับสายก็เป็นเจมส์ที่บอกว่าเป็นลูกค้าที่เคยพบกันเมื่อปีที่แล้วต่อมาพวกเขาก็นัดทานข้าวกันวินส์เดินเข้ามาและทักทายเจมส์ซึ่งเจมส์ก็แนะนำเอมิลี่ให้เขารู้จักในตอนที่ทานอาหารกันอยู่เอมิลี่ก็ถามวินส์ว่าได้ยินว่าเขาเดินทางไปแถบยุโรปบ่อยวินส์ก็บอกว่าใช่แต่สหภาพโซเวียตไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เจมส์เลยพูดว่าตอนนี้น่าจะเหมาะที่จะเดินทางเอมิลี่จึงบอกว่ามันดีสำหรับประเทศชาติด้วยด้านวินส์ก็นิ่งไปเขาอยากจะปฏิเสธและถามเจมส์ว่าที่เขาบอกว่ามีออฟฟิศอยู่ในหอการค้าเป็นไปได้ไหมว่าเขาทำงานให้กับหน่วยงานอื่นในอังกฤษซึ่งเจมส์และเอมิลี่ก็เงียบวินส์จึงรู้แล้วว่าเขาคือคนของรัฐบาลวินส์ไม่อยากจะเชื่อว่าเขากำลังนั่งกินข้าวกับสายลับก่อนถามพวกเขาไปว่าอยากให้เขาทำอะไรเจมส์เนี่ยก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายแค่ทำตามปกติที่เขาเคยทำเอมิลี่ก็พูดว่าถ้าเขาต้องทำธุรกิจในโซเวียตเขาต้องทำยังไงด้านวินส์ก็บอกว่าก็ต้องนัดพบกับกรรมการรัฐนักวิจัยวิทยาศาสตร์ในกรุงมอสโกเอมิลี่ก็บอกว่าพวกเขาต้องการให้วินส์ทำธุรกิจที่มอสโก หลังจบมื้ออาหารพวกเขาก็เดินคุยกันวินส์ยังคงกังวลว่าภารกิจนี้เขาจะเป็นอันตรายไหมซึ่งเจมส์ก็ยืนยันว่าภารกิจนี้จะไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนจากนั้นเอมิลี่ก็ยื่นที่หนีบเนคไทให้เขาพร้อมบอกว่าเขาต้องติดมันตอนไปมอสโกและหนังก็ตัดภาพกลับมาที่สหภาพโซเวียตตอนนี้นักวิจัยทุกคนถูกพามารวมตัวกันที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งเพนคอฟสกี้ก็รวมอยู่ด้วยก่อนที่พวกเขาจะพาผู้พันโอท็อปออกมาและบอกว่าเขาเป็นสายลับให้อเมริกาและยิงทิ้งต่อหน้าทุกคนเพื่อให้รู้ว่าคนที่ทรยศชาติจะเป็นยังไงต่อมาวินส์ก็เดินทางมาถึงกรุงมอสโกเขาเดินทางด้วยเครื่องบินปกติก่อนจะเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในวันต่อมาวินส์เข้าพบคณะกรรมการรัฐในกรุงมอสโกเขาจับมือทักทายกับทุกคนรวมทั้งเพนคอฟสกี้ด้วยซึ่งเพนคอฟสกี้ก็มองเข็มหนีบเนคไทของวินส์และพูดว่ายินดีที่เขามาจากนั้นวินส์ก็เริ่มนำเสนองานของเขาโดยมีล่ามช่วยแปลหลังจากจบการนำเสนอเพนคอฟสกี้เดินเข้ามาและบอกว่าเขาสนใจข้อเสนอของวินส์ก่อนชวนเขาทานอาหารด้วยกันจากนั้นพวกเขาก็มาทานอาหารกันเพนคอฟสกี้ก็พูดเรื่องทั่วไปในคืนนั้นหลังจากที่ดูบัลเลตจบเพนคอฟสกี้และวินส์ก็เดินคุยกันไปตามถนนเพนคอฟสกี้บอกว่าเขาชอบเนคไทของวินส์วินส์เนี่ยก็บอกว่าเพื่อนของเขาให้มาเพนคอฟสกี้จึงถามว่าเพื่อนของเขาเป็นอเมริกันหรือเปล่าด้านวินส์ก็มองไปรอบๆยังหวาดระแวงเพนคอฟสกี้นั้นก็บอกว่าที่นี่ปลอดภัยสามารถพูดได้วินส์ก็ถามว่าเขาต้องทำอะไรเพนคอฟสกี้ก็บอกว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เชิญเขาไปที่ลอนดอนเพื่อคุยเรื่องเทคโนโลยีวินส์ก็ถามว่ารัฐบาลของเขาจะยอมหรอเพนคอฟสกี้ก็บอกว่าอย่าลืมว่าหน้าที่ของเขาอีกอย่างคือการขโมยเทคโนโลยีของฝั่งตะวันตกก่อนจับมือลาวินส์และชมว่าเขาเป็นมือสมัครเล่นที่เก่งจากนั้นวินส์มาบอกเขากับเจมส์และเอมิลี่ต่อมาวินส์ก็พาเพนคอฟสกี้และคณะมาดูงานที่ลอนดอนวินส์ก็ดูแลพวกเขาเหมือนลูกค้าทั่วไปเขาพาไปดื่มสังสรรค์หลังดูงานคณะของเพนคอฟสกี้ก็ดูเหมือนจะชอบเสียด้วยจากนั้นวินส์ก็พาทุกคนไปส่งที่โรงแรมในตอนที่ทุกคนแยกย้ายกันเข้าห้องของตัวเองเพนคอฟสกี้ก็เข้าห้องทางด้านวินส์ก็รอเวลาอยู่ด้านนอกเขาก็มาที่ห้องของเพนคอฟสกี้ก่อนที่เพนคอฟสกี้จะออกมาพร้อมกระเป๋าเอกสารและเดินทางไปทางบันไดหนีไฟอีกชั้นหนึ่งก่อนหยุดที่ห้องหนึ่งเอมิลี่ก็เปิดประตูออกมาเมื่อเพนคอฟสกี้เข้าไปในห้องวินส์ก็ออกไปหลังจากที่เพนคอฟสกี้เข้ามาในห้องเอมิลี่พูดว่าเธอรู้ว่าเขาหนักใจไม่น้อยแต่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่พาเขามาที่นี่มันต้องสำคัญมากเพนคอฟสกี้ก็บอกว่าครุสชอฟทำให้เขากลัวครุสชอฟไม่ควรได้ใช้คำสั่งยิงระเบิดนิวเคลียร์กับสหรัฐซึ่งเจมส์ก็ถามว่าเขามีหลักฐานอะไรให้ดูไหมเพนคอฟสกี้เนี่ยก็ให้หนังสือทางทหารกับพวกเขาไปพร้อมบอกว่าเขาต้องการรับประกันหากเกิดอะไรขึ้นเขาต้องได้ลี้ภัยพร้อมครอบครัวด้านเอมิลี่ก็บอกว่าพวกเขารับประกันเพนคอฟสกี้ยังบอกอีกว่าเขาต้องการให้ใช้ข้อมูลไม่ใช่เพื่อเป็นอาวุธแต่เพื่อสร้างสันติภาพจากนั้นเพนคอฟสกี้ก็ให้ข้อมูลกับเอมิลี่และเจมส์พวกเขาอัดเสียงและจดบันทึกไว้แต่เมื่อเห็นว่ามันดึกแล้วเจมส์ก็บอกให้เพนคอฟสกี้ไปพักเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องตื่นแล้วและเรื่องสุดท้ายเพนคอฟสกี้นั้นพูดเรื่องวินส์แต่เจมส์เนี่ยก็บอกว่าเขาจะไม่ต้องเจอกับวินส์อีกแล้ว ต่อมาเอมิลี่และเจมส์นัดเจอวินส์ที่ร้านอาหาร พวกเขาพูดเรื่องที่เพนคอฟสกี้อยากให้เขาเป็นคนส่งข่าวระหว่างเขากับอเมริกา แต่วินส์เนี่ยก็เห็นว่ามันเสี่ยงเกินไป เขาเลยจะปฏิเสธ เอมิลี่เนี่ยก็พยายามหว่านล้อมเขา แต่วินส์ก็บอกว่าเขาหาเงินเองได้ วินส์ถามพวกเขาว่ามีครอบครัวไหม แต่เอมิลี่และเจมส์ก็ไม่ตอบ วินส์จึงพูดว่าถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็คงไม่เข้าใจ พร้อมบอกให้ไปหาคนอื่นที่เหมาะสมดีกว่า แต่เอมิลี่นั้นก็จับมือเขาและบอกว่าโซเวียตจะยิงขีปนาวุธมาที่อังกฤษ วินส์ที่ได้ฟังก็ตกใจเมื่อเกี่ยวข้องกับสงครามนิวเคลียร์ เอมิลี่จึงพูดขึ้นให้เขาเห็นภาพว่าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์จริง เขาไม่สามารถช่วยลูกและภรรยาเขาได้ทัน หรือแม้จะเข้าหลุมหลบภัยก็ไม่ช่วยอะไร ด้านวินส์ที่ฟังแล้วเขาเนี่ยก็ยิ่งหงุดหงิดและก็เดินออกไปหลังอาหารมื้อค่ำวินส์เดินไปส่งเพนคอฟสกี้ แต่วินส์ก็ยังกังวล เพนคอฟสกี้เนี่ยจึงบอกว่าถ้าพวกนั้นรู้ว่าเขาเป็นแค่คนส่งของ โดยไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร พวกนั้นก็แค่จับเขาขังแค่สองปี วินส์ก็ถามเพนคอฟสกี้ว่าเขาบอกภรรยาเขาว่าไง เพนคอฟสกี้เนี่ยก็ไม่ตอบ วินส์จึงพูดว่าเขาบอกเชียร่าไม่ได้ แต่เชียร่าก็ไม่ได้โง่ เพนคอฟสกี้ก็บอกว่าก็แค่โกหกให้เนียนขึ้น พร้อมบอกว่าเสียใจที่ต้องเป็นเขา แต่ยังไงก็ต้องเป็นเขาที่จะสามารถทำงานนี้ได้ จากนั้นวินส์จึงจำใจต้องเป็นสายลับ ด้านเพนคอฟสกี้นั้นก็บอกว่าเขาต้องทำตามวิชาสายลับ และบอกว่าทุกคนที่เขาเจอเป็นหูเป็นตาให้รัฐทุกห้องที่เข้าไปก็ให้คิดเสมอว่าอาจถูกดักฟังได้ ด้านเจมส์ยังบอกอีกว่าวินส์ต้องเป็นคนหาวัตถุดิบพวกเหล็กส่งให้กับเพนคอฟสกี้และให้วินส์สวมบทบาทว่าเป็นนักธุรกิจธรรมดาหลังจากนั้นวินส์ก็เข้าออกมอสโกบ่อยขึ้น เพนคอฟสกี้ก็เข้ามาและก็เจอกับนักธุรกิจคนอื่น เหมือนนักธุรกิจทั่วไป แต่ระหว่างนั้นพวกเขาก็มีการส่งข้อมูลให้กัน หลังจากที่วินส์กลับจากมอสโก เขากลับบ้านและมีอะไรกับเชียร่าภรรยาของเขาทำให้เชียร่าเริ่มสงสัยที่เขาทำตัวแปลกส่วนทางด้านสำนักงาน ซี ไอ เอ ของสหรัฐ เจมส์และเอมิลี่กำลังยืนยันข้อมูลเรื่องของไอรอนมาร์คที่ได้มาจากเพนคอฟสกี้ว่าสหภาพโซเวียตกำลังเดินหน้าทำสงคราม พร้อมถามเอมิลี่ว่าถ้าเขาให้เธอทำงานนี้ต่อ เธอจะเสียใจไหม เอมิลี่เนี่ยก็บอกว่าไม่ แต่พวกเขาต้องทนกับความงี่เง่าของคนอังกฤษส่วนทางด้านวินส์เขาก็นั่งดูข่าวระหว่างความตึงเครียดของสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกา และมีการปิดพรมแดนเบอร์ลินในตอนนี้จากนั้นก็มีข่าวการทดลองขีปนาวุธซาบอมบาของสหภาพโซเวียต ซึ่งวินส์เองก็ได้ข้อมูลนี้มาเช่นกัน เขายังเดินทางไปมอสโก และทำท่าทีว่าติดต่อธุรกิจกับเพนคอฟสกี้อยู่ ระหว่างเดินไปด้วยกัน เพนคอฟสกี้นั้นก็ยื่นซองสีน้ำตาลให้เขา พร้อมบอกว่าเป็นตัวเลขออเดอร์ ก่อนที่วินส์จะส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เพื่อรวบรวมข้อมูลที่ได้ในตอนที่สถานการณ์ระหว่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาก็เริ่มจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาเพนคอฟสกี้และวินส์ติดต่อกันบ่อยขึ้นจนคนของรัฐบาลสหภาพโซเวียตก็เริ่มจับตาดูมากขึ้นเวลาพวกเขาส่งข้อมูลกันจึงต้องระมัดระวังมากขึ้นด้านวินส์ก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องเขาจนเครียดในคืนนั้นวินส์ออกมานั่งดื่มด้านนอกซึ่งเชียร่าก็ตามออกมาเธอถามเขาว่าหลังๆเธอนั้นเปลี่ยนไปมากมีอะไรหรือเปล่าวินส์เนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้ฉันไม่อยากบอกเธอเพราะไม่อยากให้เธอมาเกี่ยวด้วยและบอกว่าเป็นเรื่องงานซึ่งมีปัญหานิดหน่อยต่อมาเชียร่านั้นก็มาปรึกษาทามาร่าเพื่อนของเธอทามาร่าเนี่ยก็บอกว่าไม่เห็นแปลกเลยแต่เชียร่านั้นก็ยังไม่วางใจเธอและบอกว่าวินส์แปลกไปทุกอย่างทั้งเรื่องลุกขึ้นมาออกกำลังกายและขยันเรื่องบนเตียงมากกว่าปกติซึ่งเชียร่าก็รู้สึกว่าวินส์ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทุกครั้งที่กลับจากมอสโก เวลาต่อมาวินส์ก็ยังคงมาที่มอสโกเขามาเจอกับเพนคอฟสกี้และครอบครัวของเขาวินส์ซื้อของขวัญมาให้ดีน่าลูกสาวของเพนคอฟสกี้ภรรยาของเพนคอฟสกี้ก็ขอโทษวินส์ที่ไม่สามารถพาคนต่างชาติไปทานมื้อค่ำที่บ้านได้ซึ่งวินส์ก็บอกว่าเขาเข้าใจดีจนกระทั่งวันหนึ่งเลิฟเวทสายลับคนหนึ่งได้ข่าวใหม่จากสหภาพโซเวียตเขาได้นำข่าวนี้มาบอกกับวินส์จากนั้นในสภาก็กำลังถกเถียงกันเรื่องที่ครุสชอฟจะลักลอบขนขีปนาวุธเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้กับสหรัฐและหนังก็ตัดภาพมาที่หน่วย ซี ไอ เอ สหรัฐพวกเขาก็ไม่อยากเชื่อกับข่าวที่ได้รับมาเหมือนกันที่ครุสชอฟจะกล้าขนขีปนาวุธเข้ามาที่หลังบ้านพวกเขาด้านเจมส์จึงบอกให้พวกเขาก่อติดสถานการณ์นี้ไว้และหาแหล่งข่าวคิวบาที่พวกเขามีตัดภาพมาที่เพนคอฟสกี้เขาได้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่ในการขยายพื้นรบมาก่อนถ่ายรูปและส่งข้อมูลให้กับวินส์ต่อเมื่อวินส์กลับมาที่โรงแรมเขาก็พบว่าหนังสือที่เขาวางไว้ที่โต๊ะกลับหัวนั่นแสดงว่ามีคนเข้าห้องเขาจากนั้นวินส์ก็ไปที่สถานทูตอังกฤษเข้าไปที่ห้องน้ำและหาขวดอะไรบางอย่างก่อนดึงมันออกมาและเปิดที่ก้นขวดเอาข้อมูลที่เขาได้มาใส่ลงไปจากนั้นไม่นานก็มีคนมาเอาข้อมูลจากขวดนั้นไปและหนังก็ตัดภาพมาที่ห้องทำงานของเพนคอฟสกี้เจ้าหน้าที่กีบานอฟได้มาเจอเขาและสอบถามเขาว่าวินส์มีพฤติกรรมอะไรที่น่าสงสัยไหมเพนคอฟสกี้เนี่ยก็บอกว่าวินส์สนใจแค่หาเงินไม่มีอะไรที่ผิดปกติและบอกว่าต่อไปเขาจะสังเกตให้ดีขึ้นจากนั้นวินส์ก็มาเจอเจมส์และเอมิลี่ที่ร้านอาหารวินส์บอกว่าพวกนั้นค้นห้องของเขาเจมส์เนี่ยก็ถามว่าและพวกนั้นเจออะไรไหมเอมิลี่ก็บอกว่าถ้าเจออะไรวินส์คงไม่ได้มานั่งอยู่นี่และบอกว่าบางทีอาจเป็นการตรวจสอบปกติแล้ววินส์ก็ตรวจสอบผ่านเจมส์จึงบอกว่าเขาจะดึงวินส์ออกมาแต่วินส์ก็เป็นห่วงเพนคอฟสกี้เจมส์จึงบอกว่าเขาจะหาทางติดต่อเพนคอฟสกี้อีกทีและเจมส์ก็บอกต่อว่าเพนคอฟสกี้นั้นต้องมาดูงานที่ลอนดอนเดือนหน้าแสดงว่าเขาปลอดภัยดีและยืนยันว่าจะช่วยเพนคอฟสกี้แน่นอนตัดมาที่เพนคอฟสกี้ที่นั่งทำงานในห้องเขาก็เกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันเลขาเขาก็วิ่งเข้ามาในห้องและตะโกนให้คนช่วยตัดกลับมาที่วินส์เขาบอกกับเชียร่าว่าเขาจะปิดลูกค้าทั้งหมดในมอสโก และจะไม่ไปที่นั่นอีก จากนั้นก็มีรายงานพยากรณ์อากาศว่าท้องฟ้าปลอดโปร่ง หน่วย ซี ไอ เอ จึงนำเครื่องบินสอดแนมขึ้นเหนือน่านฟ้าที่คิวบา และถ่ายภาพได้จากมุมสูง ตัดภาพกลับมาที่เพนคอฟสกี้ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ด้านภรรยาและลูกสาวก็มาเยี่ยมเขา ก่อนที่ภรรยาของเขาจะบอกเรื่องที่เธอท้องลูกอีกคนอยู่ ซึ่งเพนคอฟสกี้นั้นก็กอดภรรยาด้วยความดีใจ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกสอง ประธานาธิบดีเคนเนดีได้ประกาศเรื่องที่ค้นพบหลักฐานขีปนาวุธในคิวบาหลายแห่ง พวกเขาจะมีการตอบโต้เต็มรูปแบบ และขอร้องให้ครูซอฟยกเลิกปฏิบัติการลับเหล่านี้ ซึ่งครูซอฟก็กำลังนั่งฟังอยู่เช่นกัน ทางด้านวินส์ที่บ้านเขาเนี่ยก็มีโทรเลขมาส่งจากเพนคอฟสกี้จากนั้นวินส์ก็นัดพบกับเจมส์และเอมิลี่ว่าให้ช่วยพาเพนคอฟสกี้ออกมาได้แล้ว ซึ่งเจมส์ก็บอกว่ายังช่วยเขาออกมาไม่ได้ แต่วินส์ก็บอกว่าเพนคอฟสกี้ไม่มีวันทิ้งเขา และเสนอตัวว่าจะบินไปมอสโกเพื่อประสานงานกับเพนคอฟสกี้เอง ซึ่งเจมส์ก็ไม่เห็นด้วย แต่เอมิลี่นั้นสนับสนุนเขาจากนั้นวินส์ก็กลับมาที่บ้านและเก็บกระเป๋า เชียร่าที่เข้ามาเห็น วินส์ก็บอกว่าเขาเหลือลูกค้าอีกรายหนึ่ง ถ้าเขาปิดงานได้เขาจะเลิก เชียร่านั้นก็บอกว่าแล้วแต่เลย และบอกให้เขาไปนอนโรงแรมแทน ต่อมาวินส์เดินทางมาที่มอสโก เพนคอฟสกี้ก็มารับที่สนามบิน หลังจากไปถึงโรงแรม วินส์ก็กำลังจะพูด แต่เพนคอฟสกี้ก็ส่งสัญญาณให้เขาเปิดวิทยุเสียงดัง และพวกเขาก็สื่อสารกันตัดมาที่เอมิลี่ เธอมาที่สถานทูตเพื่อวางแผนช่วยเพนคอฟสกี้จากการข้ามแดนทางฟินแลนด์ และก็ตัดภาพมาที่วินส์ เขาก็กำลังดูข่าวสัมภาษณ์ครูซอฟในทีวี เอมิลี่ก็เดินเข้ามา เขาจึงเดินตามเธอไปห้องหนึ่ง เธอยื่นกระดาษและดินสอให้เขา ก่อนเขียนคำว่าเราพร้อมแล้ว เอมิลี่ยื่นซองบุหรี่ให้เขา ซึ่งด้านในก็มีแผนการหนีอยู่ จากนั้นวินส์ก็มาเจอกับเพนคอฟสกี้ เขายื่นบุหรี่ซองนั้นให้เพนคอฟสกี้ และเก็บบุหรี่ซองนั้นไว้ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา ปี หนึ่งเก้าหกสอง วินส์ก็เก็บกระเป๋าของเขา ทางด้านวินส์ก็ขึ้นเครื่องได้ทันเวลา แต่ดูเหมือนเครื่องจะไม่บินสักที เพนคอฟสกี้ก็ออกมาจากสนามบินและไปที่บ้านของเขา เขาบอกว่าเราต้องไปแล้ว แต่เมื่อเขาเข้าไปข้างใน ก็เจอเจ้าหน้าที่หลายคนอยู่ในบ้านของเขาแล้ว และหนังก็ตัดมาที่เอมิลี่ เธอจอดรถและกำลังจะลงจากรถ ซึ่งเธอก็ถูกจับกุมตัวขึ้นรถอีกคันไป ตัดภาพกลับมาที่เพนคอฟสกี้ ภรรยาของเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกีบานอฟบอกให้เขาบอกภรรยาของเขาไป เพนคอฟสกี้เนี่ยจึงสารภาพว่าเขาเป็นคนทรยศ กีบานอฟบอกว่าเขารู้ว่าตั้งแต่วางยาเขาแล้ว และเขาไปที่โรงพยาบาล และก็เลยเจอหลักฐาน เลยติดกล้องสอดแนม และเจอแผนการที่เขาจะหนีวันนี้ เพนคอฟสกี้จึงถูกนำตัวไป ตัดภาพมาที่วินส์ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทหารรอบๆสนามบิน และถูกทหารเชิญตัวไปเหมือนกัน ทางด้านเอมิลี่ เธอถูกนำตัวมาที่สถานทูตและประกาศให้ออกจากโซเวียตภายในหนึ่งวัน ต่อมาวินส์ก็ถูกพามาที่คุกทหาร จากนั้นเอมิลี่ก็กลับมาที่ลอนดอน เธอบอกว่าเจมส์พูดถูก หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปที่บ้านของวินส์ เชียร่าก็เปิดประตู ด้านเจมส์ก็อ้างว่าเขามาจากหอการค้า เธอจึงชวนพวกเขาเข้าไปข้างใน และแจ้งเรื่องที่วินส์ถูกจับกุม เชียร่าก็ตกใจมาก เจมส์บอกว่ารัฐบาลจะรับผิดชอบครอบครัวของเธอในตอนนี้ เชียร่าที่ได้ฟังก็เสียใจมาก เพราะเธอคิดว่าวินส์มีคนอื่นมาตลอด ในตอนนั้นแอนดิวก็ออกมา เชียร่าบอกให้เขาเข้าห้องไปก่อน เจมส์จึงบอกว่าเขาเป็นเพื่อนวินส์และอยากดูถ้วยรางวัลที่เขาสะสมไว้ ช่วยพาเขาไปดูได้ไหม หลังจากที่เหลือแค่เอมิลี่และเชียร่า เธอก็พูดว่าอย่าบอกว่ามันไม่จริง เอมิลี่จึงบอกว่าบางเรื่องเธอบอกเชียร่าไม่ได้ แต่เธอบอกว่าวินส์เป็นคนที่กล้าหาญมาก และตอนนี้เขาก็ต้องการให้เชียร่าช่วยเขามากๆ และพูดว่าเมื่อพวกรัสเซียรู้ว่าวินส์บริสุทธิ์รัฐบาลจะช่วยเขากลับมาอย่างปลอดภัย แต่หากพวกนั้นยืนยันว่าวินส์เป็น spy เธอก็เสียใจด้วย เอมิลี่นั้นก็อยากให้เธอพูดกับใครก็ได้รวมถึงนักข่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีวันเป็นจริง และต้องพูดอย่างน่าเชื่อถือด้วย ตัดภาพมาที่วินส์เขากำลังถูกเจ้าหน้าที่กิบานอฟสอบสวน แต่วินส์ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง เพนคอฟสกี้ให้เขาไปส่งของสองสามครั้ง แต่เขาไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นอะไร แต่กิบานอฟนั้นก็ยังไม่เชื่อ วินส์ก็บอกว่าเขาเป็นพนักงานขาย เขาอยากให้ลูกค้าประทับใจ ต่อมาวินส์ก็ใช้ชีวิตในห้องขังอย่างยากลำบาก เขาออกไปเดินตอนเช้า ก็จะมีคนคอยจับตาเขาตลอด และอากาศที่หนาวเย็นผ้าห่มนั้นก็ไม่พอให้เขาอบอุ่นด้วยซ้ำจนต้องใช้กระดาษอุดรูรั่วจากหน้าต่าง และอาหารที่ได้กินก็โคตรห่วยแตกแต่เขาก็ต้องกินเพื่อประทังชีวิตและมีความหวัง จนกระทั่งวันหนึ่งกีบานอฟได้ยื่นข้อเสนอให้เขาเซ็นยอมรับแลกกับอาหารที่ดี แต่วินส์ก็ปฏิเสธ ส่วนทางด้านเชียร่าทามาร่าเพื่อนของเธอก็แวะเอาขนมมาให้ทามาร่าพูดเรื่องข่าวที่บอกว่าวินส์เป็น spy เชียร่ายืนยันว่าวินส์ไม่มีทางเป็น spy ได้ ขนาดเขามีคนอื่นยังปิดเธอไม่ได้เลย ตัดภาพมาที่วินส์เขาถูกทรมานด้วยการทำให้นอนไม่หลับจากเสียงดังจากหลอดไฟ ก่อนถูกนำตัวไปสอบสวนอีกครั้ง กีบานอฟพูดว่าอเมริกานั้นมีฐานขีปนาวุธที่ตุรกี และชี้มาที่โซเวียต พวกเขาแค่เอาขีปนาวุธไปไว้คิวบาบ้างจะเป็นอะไร วินส์ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ ต่อมาวินส์ก็ถูกพาตัวกลับมาที่ห้องขัง แต่คราวนี้เขามีเพียงเตียงที่เป็นโครงเหล็กและห้องที่หนาวเหน็บเท่านั้น วินส์ก็ตะโกนด่าว่าเขาทำอะไรผิดก่อนยกเตียงขึ้นไปทุบประตูด้วยความโมโห และเขาก็ถูกทหารซ้อม จากนั้น หก เดือนต่อมาเชียร่าได้มาเยี่ยมวินส์ที่ห้องขัง วินส์ดีใจมากที่เห็นเธอ แต่ผู้คุมนั้นก็บอกว่าห้ามถูกตัวกัน และบอกให้พวกเขานั่งลง เชียร่ามองวินส์และถามว่าพวกเขาทำอะไรกับวินส์ วินส์เนี่ยก็บอกว่าอย่าไปโทษพวกเขาเลย เธอพูดว่าสิ่งที่เขาได้รับมันไม่ยุติธรรมเลยสักนิด และเสียใจที่มันเกิดขึ้น วินส์เนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องธรรมดา วินส์บอกว่าเขาดีใจที่เธอมา เขาคิดถึงเธอกับลูกมาก จากนั้นเชียร่าก็บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่พวกเขาให้เธอมาเยี่ยมเขาได้อีก อีกไม่นานรัฐบาลจะช่วยเขาออกไป ตอนนี้โซเวียตถอนขีปนาวุธออกจากคิวบาแล้ว ด้านวินส์ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่คิวบา แต่ผู้คุมที่เฝ้าเนี่ยก็บอกว่าให้พวกเขาอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย เชียร่าเลยหยุดพูด และบอกว่าถ้าพวกเขาพยายามอาจต้องใช้เวลาปีหรือสองปีที่จะสามารถช่วยวินส์ออกมาได้ วินส์จึงบอกให้เธอเล่าเรื่องบ้านให้ฟังหน่อย เชียร่าก็เล่าเรื่องที่มะเขือเทศออกลูก และแอนดิวก็สอบผ่านแล้ววินส์ถามเชียร่าว่าเป็นยังไง เธอเลยบอกว่าเธอสบายดี และหากวินส์เข้มแข็ง และสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ หลังจากกลับบ้าน เธอหวังว่าพวกเราจะเริ่มใหม่ได้ วินส์ก็มองเธอทั้งน้ำตา และต่อว่าตัวเองว่าโง่เง่ามากๆ พร้อมบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ในนี้ เขาคิดแค่ว่าจะทำยังไงให้ออกไปหาเธอให้ได้ ตัดมาที่เอมิลี่ เธอนั้นมาปรึกษากับหน่วย เอ็ม ไอ ซิก เรื่องช่วยวินส์แต่พวกเขาก็บอกว่าส่งคนไปแลกกับวินส์ไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่ผู้คุม เอมิลี่จึงพูดว่าถ้าพวกเขาปล่อยวินส์ให้ตาย เขาก็จะตายง่ายๆ ต่อไปก็จะไม่มีใครเชื่อถือ เอ็ม ไอ ซิก อีก ด้านเจมส์จึงบอกว่าเขาสัญญาจะช่วยวินส์กลับมาแน่นอน ตัดภาพกลับมาที่วินส์ กิบานอฟยังพูดหวานล้อมเขา และก็บอกว่าหากคิดว่าเพนคอฟสกี้จะปกป้องเขาได้ เขาคิดผิด ขนาดประเทศชาติเขายังหันหลังให้เลย จากนั้นพวกเขาก็พาตัวเพนคอฟสกี้เข้ามา วินส์ก็มองเขาที่นั่งฝั่งตรงข้ามพร้อมเรียกชื่อ เพนคอฟสกี้เนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้ส่องกระจกมานานแล้ว เขาอยากมั่นใจว่าเขายังเป็นคนเดิมอยู่ วินส์ก็บอกว่าเขาไม่คิดว่าจะได้เจออีก ด้านเพนคอฟสกี้ก็ขอโทษวินส์ที่ทำให้เขาต้องมาอยู่ที่นี่ พร้อมบอกว่าเขาจำเป็นต้องทำจากนั้นวินส์ก็ถามเพนคอฟสกี้ว่าหมายความว่ายังไงว่าจำเป็นต้องทำ ในตอนนี้ด้านนอกก็มีผู้คุมกำลังบันทึกเสียงที่พวกเขาคุยกันอยู่ เพนคอฟสกี้ก็บอกว่าเขาบอกพวกนั้นว่าวินส์เป็นคนส่งเขาเรื่องขีปนาวุธในคิวบา แต่ก็บอกว่าวินส์ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน ด้านวินส์ก็จับมือเพนคอฟสกี้ก่อนบอกว่าเขาทำสำเร็จ ในตอนนี้พวกเขาถอนขีปนาวุธในคิวบาได้แล้ว แต่วินส์ก็ถูกทหารลากตัวออกไป วินส์ก็ยังตะโกนตลอดทางว่าเขาทำสำเร็จเป็นเพราะเขาหนึ่งปีต่อมาในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งเก้าหกสี่ วินส์ได้รับการปล่อยตัว เหล่านักข่าวหลายสำนักต่างออกมากันที่หน้าบ้านของเขาเพื่อทำข่าว วินส์และครอบครัวโบกมือให้นักข่าวก่อนเข้าไปในบ้าน หลังจากเข้าบ้านไป วินส์ก็นึกถึงเพนคอฟสกี้ที่เขาเคยพูดว่าอาจจะมีแค่เขาสองคนที่จะเปลี่ยนแปลงโลก และนึกถึงเวลาที่เขาเคยใช้ร่วมกันกับเพนคอฟสกี้ มิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างสงคราม ในที่สุดพวกเขาก็หยุดมันได้ แม้ไม่มีใครรู้ แต่วินส์ก็รู้ซึ้งอยู่ในใจข้างใน ในตอนนั้นลูกของเขาก็เรียก และก็ถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งวินส์ก็เดินไปหาลูกชาย และที่ด้านนอกนักข่าวก็เริ่มทยอยออกไป เวลาต่อมาวินส์ก็ยังคงทำอาชีพพนักงานขายเหมือนเดิม จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เขาก็ได้จากไปอย่างสงบ ด้านเพนคอฟสกี้ก็ถูกประหารชีวิต ภรรยาและลูกของเขาได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตในมอสโกอย่างสงบสุข แล้วหนังก็จบลงนะครับก็จบไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าโคตรสนุกเลยเลยครับ และเหมือนเราได้ย้อนไปดูประวัติศาสตร์ และอย่าลืมหาหนังเต็มมาดูกันด้วยนะครับ โดยหนังเรื่องนี้ก็รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสอง คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก แปดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกับพวกเราได้ใหม่ สวัสดีครับ